วัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Warriors of Jogu
Have you any idea why?
Warrior of Jogu ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คาดว่าน่าจะไม่เคยมีใครได้ยินนะครับผมแล้วก็ design by Tony Chen นะครับน่าจะเป็นคือไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นของประเทศอะไร แต่ถ้าจะให้เดาน่าจะเป็นของไต้หวันนะครับผมเพราะว่าอุตสาหกรรมเกมไต้หวันตอนนี้คือบูมมากๆเลย แล้วก็นำเราไปก้าวกระโดดมากว่าจะเป็นคุณภาพของอุปกรณ์แล้ว component ต่างๆ แล้วก็ผลิตในประเทศได้ด้วยนะครับผม เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมเล่น สอง คนนะครับ อย่างที่บอกว่าผมว่าชอบหาเกมเล่น สอง คนมาเล่นนะครับ แล้วก็เป็นการดวลกันระหว่างเผ่า สอง เผ่านะครับ แล้วใครที่ชนะการต่อสู้ครั้งนี้ก็ชนะไปอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมเป็นยังไงบ้างครับผม หน้าตา setup ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะกาง playmat ออกมา แล้วก็อันนี้เป็นตัวเหมือน scoring board นั่นเองนะครับ เราจะวางไอตัว end round เนี่ยไว้ที่เลข แปด นะครับ อันนี้คือจุดจบของเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าไอเนี้ยจะอยู่ซ้อนกัน แล้วก็จะเป็นการจบเกมนั่นเอง โดยที่มันจะเล่นกันแค่เจ็ดราวนี่แหละ เพราะอันนี้มันขึ้นมาปุ๊บมันบอกว่าจบเกมเลย แต่มันก็จะมีบางเผ่าที่มีความสามารถในการยืดระยะเวลาออกไปด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับแต่ละคนจะมีค่า morale อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลาแพ้สงครามเนี่ยหรือว่าแพ้ในแต่ละรอบเนี่ย อันนี้จะลดลดลดถ้าเหลือศูนย์ก็แพ้เช่นเดียวกัน มีวิธีแพ้ สอง แบบนั่นเองก็คือรอจนจบหรือว่าอันนี้หมดก่อนนะครับ ซึ่งอ่าส่วนอันนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยสมมติราวแรกจบแล้วอ่าทีม A ทีม B หรือทีม A ชนะก็ให้วางไว้ เพราะว่าจะได้มาดูดูได้ว่าใครชนะมากน้อยกว่าใครนั่นเองนะครับ แต่ละคนจะเลือกอ่า faction deck นะครับหรือว่าการ์ดเผ่าของเราเนี่ยคนละอันนะครับก็เลือกได้ชอบเผ่าไหนก็เลือกไปจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า เผ่านะครับสำหรับกล่องหลักที่มีให้มา ซึ่งมันก็มีแค่กล่องหลักอะไรตัวเสริมไม่รู้เมื่อไหร่จะออกนะครับก็อยากให้มีตัวเสริมเหมือนกันนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเราก็สับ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 แล้วก็จั่วขึ้นมาคนละ เจ็ด ใบ โดยที่เกมนี้นะครับในทุกๆ รอบเราจะจั่วให้ครบ เจ็ด ใบเสมอ นี่คือ phase แรกนั่นก็คือจั่วให้ครบ เจ็ด ใบนั่นเองนะครับ จั่วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มที่ first player ใครก็ได้นะครับโอนายออกยิงฉุบก็ได้อ่ะคนที่ได้ first player ก็เอาโทเค็นอันนี้ไปอันนี้จั่วเจ็ดใบปั๊บอ่ะ พอเริ่มก่อนครับก็จะเลือกวางการ์ดครับไว้ที่โซนไหนก็ได้โซน สอง ถึงโซน หก นั่นเอง โทษทียังไม่ได้เริ่มวาง เดี๋ยวเราจะต้องจั่ว location ด้วยนะครับ จะมีการ์ด location ด้วย location เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าใครอ่าการต่อสู้จะเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ เราก็จะแจกให้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวให้ดูง่ายๆด้วยว่าใครทีม A ใครทีม B นะครับ ก็วางไว้ที่คนนั้นอ่ะผมขอเป็นทีม A แล้วกันก็วางไว้กับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึงก็เป็น ทีม B ไปก็วางไว้ตรงนั้นนะครับเนี่ยเราก็จะรู้ว่าใครทีม A ใครทีม B นั่นเองนะครับเริ่มจั่วการ์ดเจ็ดใบเสร็จเราจั่วนี้ดูปุ๊บอ่าเราก็จะเห็นคนเดียวและคว่ำไว้ไม่มีใครรู้ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ฝั่งตรงข้ามก็จะจั่วเช่นเดียวกันแล้วก็ดูนะครับแล้วเขาก็คว่ำไว้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือ location ที่จะเกิดการ battle หรือพูดง่ายๆคือ location ที่จะมาคิดแต้มในรอบนี้นั่นเองอ่าเวลาวางการ์ดเนี่ยมันจะมีแต้มอยู่ครับแล้วเราจะไม่ได้นับแต้มทั้งหมดเราจะนับแต้มเฉพาะ location ที่การ์ดมันบอกเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าตรงนี้คิดแต้มศัตรูก็จะรู้อีกที่หนึ่งก็คือแต่ละรอบส่วนใหญ่ก็จะมีสอง location ที่จะเอามาคิดแต้มนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการ์ด location เลขเดียวกันเนี่ย มันก็จะคิดแต้มแค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับอาจจะมีเสียงอะไรแทรกๆหน่อยก็คือฝนช่วงนี้คือฝนตกหนักมากจริงๆแต่ก็นะมันก็หยุดไม่ให้ผมทำคลิปไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่าโอเคมาดูกันนะครับถึงตาผมผมจะเลือกใบหนึ่งเพื่อที่จะไปลงใน location ผมรู้ว่าเป็นหกแล้วนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเออ ผมขอ diff ก่อนผมขอ diff diff มาสามแล้วกันนะครับผมทำให้เขาคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นสามก็ได้แล้วก็ฟ้าตาฝั่งตรงข้ามเขาก็ลงสักใบหนึ่งสมมุติเขาลงใบนี้เลยว่าเฮ้ยมึงสามละกูมาแข่งนะครับผมโดยที่อันนี้เขาบอกว่ามันมีความสามารถด้วยนะครับเดี๋ยวความสามารถเดี๋ยวค่อยอธิบายทีนึงแล้วกันมาดู general กฎปกติมันก่อนนะครับตามผมต่อเอ๊ะผมจะลงต่อดีไหมหรือผ่านก็ได้เพราะเกมนี้เนี่ยถ้าลงเยอะแล้วแพ้เนี่ย morale จะลดเยอะมากๆเพราะเวลาแพ้ครับมันจะลดตามนี้เลยยิ่งลงเยอะแล้วเราดันแพ้มันก็จะลดเนี่ยเยอะมากบางทีเราเห็นว่าเฮ้ยเราน่าจะแพ้แล้วก็ปล่อยแพ้ก็ได้ซึ่งมันจะลดน้อยนะครับอ่าอันนี้ผมขอ diff มานี้หน่อยแล้วกัน diff มานี้หน่อยให้เขางงหน่อยอ่ามานี้มานี้เขาก็เฮ้ยมึงบัฟหรือเปล่าวะเขาบอกว่าอ่าตัวนี้เขาบอกว่าลงได้เฉพาะ location สามเท่านั้นนี่ความสามารถของมันนะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีก็ได้ป้างอ่ะเขาลงตรงนี้ไปตามผมต่อตามผมต่อเฮ้ยเขาปล่อยอ่ะปล่อยอ่ะคุณลงนี้เลยป้างนะครับนี่ตอนนี้ผมมีหกแล้วใน location หกแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่หนึ่งเนี่ยมี capacity แค่สิบเท่านั้นหมายความว่าถ้ามันอันนี้รวมถึงสิบแล้วเนี่ยก็จะลงไม่ได้หรือลงให้มันเกินสิบก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามถ้าจะลงตรงนี้ครับก็จะลงได้สี่หรือต่ำกว่าเท่านั้นอ่าถ้ามีเลขห้ามาลงตรงนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะมันจะเกินสิบไปนะครับฝั่งข้ามก็เอ้ยลงใบนี้แล้วกันนะครับอ่าลงมาขัดหน่อยเผื่อมันจะเป็น location นี้แล้วอันนี้บอกว่า location สองจะเกิดการ battle ด้วยอ่าเป็นความสามารถของมันตัวนี้นะครับผมก็เฮ้ยเฮ้ยยังไม่เต็มสิบนี่ก็ลงให้เต็มสิบไปเลยเด้ เต็มสิบไปเลยพี่นะครับเนี่ยเห็นไหมสอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบโซนหกจะลงไม่ได้แล้วตอนนี้เราก็ลงโซนอื่นต่อนะครับตามตรงข้ามผมก็เห็นว่าเฮ้ยน่าจะแพ้ว่ะอันนี้เขาเน้นเต็มที่แล้วเขาขอผ่านแล้วกันผมก็รู้สึกว่าผมก็น่าชนะแล้วแต่ว่าเอ้ยเขาผ่านไหนๆเขาก็ผ่านแล้วผมก็ลงให้เต็มที่เลยอ่าประมาณนี้แล้วผมค่อยผ่านนะครับอ่าผมลงนี้เดี๋ยว แล้วก็ผ่านไปนะครับพอผ่านปุ๊บเนี่ยก็มาดูว่าใครชนะก่อนอื่นก็เปิดนี้ก่อนครับไปเยี่ยงเนี่ย location หกจะเกิดการ battle นะครับส่วนนี้ของเขาก็หกเช่นเดียวกันอ้าวทำไมมึงรู้ว่าหกไม่ลงนี้ล่ะเปล่าผมไม่รู้นะครับนี่ผมลงมั่วๆให้ฝั่งนู้นนะครับอ่ะสมมติสมมติให้เป็น location อื่นดีกว่าอ่ะเป็นห้าเอาอะไรที่มันมีหน่อยดีกว่าอ่ะเป็นสี่เป็นสี่ สี่ สี่ไหม สี่ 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 สี่อ่ะสี่แล้วกันนะครับอ่ะก็จะเป็น หก กับ สี่ ที่จะมาคิดคะแนนนะครับ เวลาคิดคิดยังไงครับ มันจะเอาผลรวมเงี้ยมาคูณตรงนี้นะครับ เพราะนี้ผมอ่าแปด หก ใช่ไหมแปด ห้า สี่ แปด หก สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด ฝั่งนี้ได้แค่ สิบสอง เองนะครับ สิบสอง แล้วก็บวกกับ สี่ สี่ สิบหก สิบ ของเขา สิบสอง บวก สิบหก เป็นทั้งหมด ยี่สิบแปด ของผมแค่นี้ก็ สี่สิบแปด แล้วครับ ตรงนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ ส่วนนี้มันก็มีความสามารถอะไรนิดนึงของมันนะครับ ช่างมัน แต่หลักแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูไอ้ค่า point ตรงนี้แหละว่าใครเยอะกว่าในรอบนี้ อ่ะรอบนี้ผมเยอะกว่าสิอ่าผมเป็นทีม A นะครับ ผมทีม A เยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเลื่อนครับ แล้วเราก็วางโทเค็นทีม A ไว้ให้รู้ว่าทีม A ชนะในรอบนี้นั่นเอง ฝั่งตรงข้ามครับลด morale ครับ ตามนี้เลยในจุดข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับเขาลด ห้า นะครับ ทีม B ก็ลด morale ไปฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างที่บอกว่าถ้า morale เหลือศูนย์แพ้เหมือนทหารตายหมดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วมันจะเคลียร์ทั้งหมดทิ้งครับ แล้วก็เริ่มรอบต่อไปอ่าอาจจะงงว่าทำไมผมไม่เคลียร์ไอ้ตัวนี้ล่ะ เพราะตัวนี้มันมี token stay นะครับ เป็นโทเค็นที่แบบว่าตาหน้าก็ยังอยู่ตรงนี้ต่อนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองฝั่งก็จะจั่วการ์ดให้ครบ เจ็ด ใบ โดยที่ก่อนจั่วจะทิ้งการ์ดที่เรามีอยู่ก่อนก็ได้ เพื่อที่จะได้จั่วได้การ์ดใหม่ๆแต่ผมไม่ทิ้งนะครับเนี่ยผมก็จะจั่วให้ครบ เจ็ด ใบ ฝั่งนู้นก็จั่วให้ครบ เจ็ด ใบเช่นเดียวกัน First Player Token ก็จะสลับไปฝั่งนู้นบ้างอ่ะเอา First Player ไปบ้างนะครับอ่ะฝั่งนั้นจั่วครบ เจ็ด ใบปุ๊บอ่ะอันเนี้ยมันจะวางหงายไว้เลยไอ้ที่ location ที่เคยออกมาแล้วนะครับ เพื่อให้ศัตรูเนี่ยจัดตัด choice ได้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้ว โดยที่การ์ด location เนี่ยมันจะมีซ้ำเลขละ สอง ใบ อย่างเช่น สาม ก็มีสองเนี่ยสามมี สอง ใบ ห้า มี สอง ใบ สอง มี สอง ใบ ก่อนหน้านี้ หก ผมออกไปแล้วเพราะนั้น หก ในนี้ผมก็จะเหลืออีกใบเดียวเท่านั้น แต่ใบต่อไปแม่งดันเป็น หก นั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเกิดอันนี้เฉลยปุ๊บศัตรูก็จะรู้ว่าผมไม่มีวันได้ หก เด็ดขาด อ่าเขาก็ตัด choice ไปได้ดีมากๆ อ่าศัตรูเขาก็จะดู location ของเขาอ่า แล้วเขาก็จะคว่ำไว้นะครับ แล้วก็เริ่มเล่นรอบต่อไปโดยที่เขาเริ่มลงก่อนนะครับ เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า คนหนึ่งมาเราหมดหรือว่าจนกว่าอันเนี้ยจะมาทับตรงนี้ก็คือรอบที่ เจ็ด นั่นเอง แล้วก็มาดูว่าใครชนะเยอะกันคนนั้นก็ชนะไป นี่ก็คือ Warrior of Jogu นะครับผม ก็มาดูความสามารถพิเศษของการ์ดแต่ละเผ่าแล้วก็เออแต่ละเผ่ามีลูกเล่นยังไงบ้างดีกว่า มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวสีม่วงนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเล่นกับค่า moral นะครับ จะชอบแบบมีอันเนี้ย gain moral ได้นะเออตามอ่า per spare capacity คือตาม capacity ที่เหลืออยู่ capacity ก็คือที่มันเต็ม สิบนั่นแหละ เหลือเท่าไหร่ได้ moral เท่านั้นไปนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่มันก็จะมีตัวที่แบบว่าลงมาแล้วลด moral ตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งพลังมันก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขในการลงด้วยเนี่ย ลงมาลดสอง moral นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้โหดจะจัดผมว่าผมรู้สึกว่าฝั่งนี้ไม่ชนะเพราะตัวนี้ Strength เจ็ดโหดมาก แต่เวลาลงมาครับศัตรูจะเป็นคนเลือกว่าให้เราลงที่ไหนอ่ะสมมติผมจะลงอ่ะศัตรูก็จะเลือกเลยว่าจะให้ลง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรประมาณนี้ แต่ถ้ามันมีหลาย ๆ ใบคือมันมันคือ strength เจ็ดไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนที่มัน อ่าลงแล้วมันเกินสิบอ่ะมันตัวนี้ก็จะลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราลงอะไรไปก่อนให้มันแบบว่ารู้สึกว่าไอ้เจ็ดเนี่ยจะลงไม่ได้แล้วเหลือที่เดียวที่เป็นอันนี้แล้วเราค่อยลงอ่าเลือกไหนแล้วมันมี choice เดียวแล้วก็ลงอะไรเงี้ยครับมันก็จะโหดมากๆเลยตัวนี้นะครับผมก็แต่ก็ต้องลุ้นไม่ให้เขาลงตรงนั้นไปเยอะซะเยอะก่อนมันทำให้ลงตัวนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ามันก็จะมีเทคนิคของมันอยู่สำหรับ deck นี้มันก็จะมีตัวนี้ขุดจากสุสานมาลงต่อได้ มันก็จะเน้น combo กับไอ้ตัวที่เลขเจ็ดเมื่อกี้นะครับผมอ่า นี่ก็คือจุดเด่นของ deck นี้นั่นเอง ส่วนจุดเด่น deck นี้ครับคือค่าพลังที่แข็งแกร่งแล้วก็มั่นคงนะครับผมแต่ไม่สามารถเลือกลงได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นอ่าอันนี้บอกว่าบังคับให้ location สองเกิดการ battle มันก็เกิดมันก็เป็นตัวที่แบบมีความชัวร์มากๆ ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยกูได้แต้มแล้วไปปั๊มเงินก็ได้ ไม่ต้องมอเดาทางศัตรูนะครับเหลือนี้เนี่ยมันสี่มันถือว่าเยอะใช้ได้เลย แต่ว่าลงได้เฉพาะ location สาม มันจะมีคำว่า protect อันนี้ก็คือไม่โดนเอฟเฟกอะไรจากศัตรูถ้าแบบทำให้ต้องทิ้งการ์ดหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่โดนหรือย้ายที่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีบางตัวตัวนี้แบบ รีวิว your current location card คือลงแล้วต้องเปิด location card เลย ซึ่งอันเนี้ยเอาไว้ใช้หลังๆเลยใช้จังหวะที่ เราไปกองกันตอนนั้นเยอะๆแล้วศัตรูก็เริ่มรู้แล้ว อันนี้ลงไปเลยไหนๆเขาก็รู้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ลงได้เฉพาะ location ห้า อันนี้เป็นตัวที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้คืออยู่ได้ สอง รอบนั่นเอง แล้วมันก็จะมีตัวหนึ่ง combo ตัวนี้ครับ ซึ่งเวลาลงมาเนี่ยเราจะดู location card ใบต่อไปได้ว่าเฮ้ยใบต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นถูกไหมเราจะได้เอาตัวนี้ไปอยู่จองที่ตรงนั้นไว้ก่อนเลย เพราะมันจะอยู่ได้ สอง รอบไงอ่านี่ก็จะเป็นเทคนิคของตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปจองที่ไว้ก่อนศัตรูก็แอบมือมันก็เหมือนเผยให้ศัตรูรู้ว่าตาหน้าไปตรงนั้นแน่ๆแต่มันก็ bluff ได้ไงครับเกมนี้เป็นเกม bluff นะครับหรือนี้ก็คือแบบสั่งให้ตรงนั้นห้าม battle เลยแต่มัน strength ห้าคือลงยากหน่อย ถ้าเกิดว่ามันเกินห้าไปแล้วก็ลงไม่ได้ จังหวะที่แบบเฮ้ยเราเห็นศัตรูไปสุมๆกันนั้นเยอะมึงไม่ต้อง battle เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าพลาดทีนี่โอ้โห morale ลดเยอะมากนะครับผมนี่ก็คือเผ่าสีเหลืองนั่นเอง นอกจากนั้นก็จะมีสีฟ้านะครับสีฟ้าที่แบบว่าเล่นกับการคว่ำการ์ดคือตัวนี้สามารถคว่ำการ์ดได้เวลาคว่ำการ์ดเนี่ย strength จะเป็นอ่ามันจะกิน capacity ไป สาม แต่พอเวลา resolve มันก็จะเปิดมาอีกที แล้วก็มาดูว่าพลังเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีแบบเป็นควันด้วย capacity ศูนย์เหมือนแบบคว่ำแบบเล่นๆหลอกๆ ให้เขาคิดว่าแบบเราจะไปตรงนั้นอะไรเงี้ย นอกจากนั้นก็จะเน้นแบบมีทิ้งการ์ดศัตรูไปแล้ว แล้วก็มีโม่ deck อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบของเผ่านี้นั่นเองเน้นแบบ assassin นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเผ่านี้นะครับผมเผ่าหุ่นยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเน้นเล่นกับ capacity นะครับอ่า เนี่ย cannot be play if it would exceed สี่ก็คือต้องแบบลงแต่แรกอะไรประมาณนี้อ่าหรืออันนี้ playable only location with more engineer than tower คือมันจะมีแบบตัวที่เป็น engineer แล้วก็ตัวที่เป็น tower นะครับ ก็คือมันก็ต้องแบบ balance ดีๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกเผ่าหนึ่งที่เล่นยากใช้ได้ แต่ก็พลังค่าพลังสูงอยู่ แล้วก็อิสระในการลงว่าจะลงที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็จะมีอีกเผ่าหนึ่งก็จะเป็นเผ่านี้ เผ่านี้ไม่เคยเล่นก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจไม่ได้ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ นี่ก็คือประมาณนี้แหละครับกับ Warriors of Jogu นั่นเอง เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม Warrior of Jogu ครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบ artwork มันมากเลย ไม่ใช่แค่หน้ากล่องนะ คือหน้ากล่องมันก็ดูโล่งๆเลยแหละ แต่ว่าในการ์ดคือสวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็น layer เลย หรือว่าแบบค่าพลังค่าอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูได้ง่ายมาก แล้วก็รวมถึงเนี่ยมันคือมันมันสวยเท่ คือสวยเท่มาก คือมันดูเป็นอนิเมะที่ที่ high class อะไม่ใช่อนิเมะกากๆเลยนะครับ อันนี้คือแนวภาพนะ ส่วนอุปกรณ์ component ก็ทำโอเคนะครับ มี playmat มีเป็นบอร์ด คือคือก็ไม่ได้แย่ แบบไม่มีอะไรที่มันแย่เลย คือดูดีไปหมดเลยนะครับ รวมถึงคุณภาพของการ์ดด้วยที่การ์ดหนาแบบหนากำลังดี แล้วก็เป็น linen finish ด้วยนะครับผม ส่วนตัว gameplay นั้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ ทำได้ดีมาก เป็นระบบที่เล่นแล้วรู้สึกสนุก คือสนุกกับระบบเลยอ่ะ คือเป็นระบบที่ เฮ้ย มันต้องคอย figure out ด้วย แล้วก็ดูการ์ดว่า เฮ้ยทำอะไรได้บ้าง จะลงตรงไหน แล้วก็เล่นกับเป็นแบบเป็น mind game ที่แบบว่าเน้น bluffing ด้วยแบบเฮ้ยลงเยอะๆ แต่สุดท้ายกูโยกไปนี้เพราะมีอีกใบหนึ่งที่แบบมันพลังแรงๆ แล้วค่อยโยกไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นเกม bluffing สองคนที่ดีมากๆสำหรับคนที่ชอบเกมแนว bluff ที่แบบว่าเฮ้ยไม่ต้องจำเป็นต้องเล่นคนเยอะเล่นคนน้อยๆก็ได้ ยิ่งถ้าคุณชอบแนว card battle ด้วย แล้วก็ชอบการ bluff ด้วยเฮ้ยมันผสมผสานได้ดีมาก ยังไม่เคยเจอเลยนะเกมแนวที่แบบเป็น card battle แล้วต้องมาบัฟกันนะครับผมแล้วก็ชอบการเงื่อนไขการแพ้กับชนะตรงนี้ก็สนุกดี คือมันทำให้แบบว่าตาไหนเราไม่ชัวร์ก็ลงลงไปเผื่อๆแล้วก็ตายช่างมันมอรอลดไม่เยอะ หรือตาไหนที่เราชัวร์ก็ทุ่มไปเต็มที่นะครับผมเพื่อที่จะแบบเอาชนะบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเราทุ่มทุกตาเท่าที่เล่นนะทุ่มทุกตาสักสามตาสามสี่ตามารอก็หมดแหละแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ทุ่มอย่างเดียวไม่ใช่มือมีอะไรก็ใส่หมดอ่ามันก็ต้องดูอ่าดูหลาย ๆ อย่างดูทั้งความชัวร์ทั้งความแบบว่า ความมั่นใจอ่าว่าเรามั่นใจขนาดไหนจะกล้าเสี่ยงก็ได้กล้าเสี่ยงขนาดไหนคืออ่าก็ชอบระบบตรงนี้มาก ๆ นะครับผม เกมนี้เนี่ยมีอย่างเดียวที่ไม่ชอบคืออย่างแรกคือ replayability ที่ผม concern ว่ามันไม่ไม่สูงอ่ะ เพราะมันให้มาแค่ ห้า deck เอง คือขนาด Ash ยังให้มาต้อง หก deck เลยนะครับผมในในในชุดแรกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าขั้นต่ำเดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนเป็นมาตรฐานเลยพวกเกม card battle ส่วนใหญ่ก็ขอขอสักหก deck อ่ะกำลังดีนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบอย่างนึงคือเรื่อง balance อ่าเรื่อง balance ของเกม ผมรู้สึกว่าดีไซเนอร์เขา test มาไม่มากพอและอาจจะรีบหรืออะไรก็ตามคือ มันจะมีเผ่าหนึ่งที่เล่นยังไงก็ชนะ ยังไม่เคยเห็นเผ่านั้นแพ้เลยกับอีกเผ่าหนึ่งคือเล่นยังไงก็แพ้ยังไม่เคยเห็นมันชนะเลยอะไรเงี้ยนะครับคือแบบ คือมัน หรือว่าเรายังลึกไม่พอหรือแบบเราเราต้องเล่นหลายรอบกว่านี้จนรู้สึกรู้ซึ้งถึงวิธีเล่นของมันอะไรเงี้ยแต่แต่ผมเล่นเผ่านั้นย้ำๆด้วยนะก็ยังไม่ชนะใครสักทีไม่ว่าจะเป็นคนเล่นใหม่หรือคนเล่นเก่า หรือแบบเขาจะใช้ deck อะไรมาสู้กับผมผมก็แพ้ตลอดอะไรเงี้ยคือทั้งที่ผมอะเล่นเกมการ์ดมาเยอะพอสมควรแต่เวลาผมเปลี่ยนเผ่าเล่นเออก็มีชนะบ้างแพ้บ้างแล้วก็มีเผ่าหนึ่งที่เล่นยังไงก็ชนะจริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขา balance มาไม่ดีเลยคือมันกลายเป็นว่ามันไม่สนุกตอนนี้กลายว่าพอเรามาเล่นเราต้องมาปรับ balance ใหม่เวลาเล่นกันเองก็แบบว่าเฮ้ยลดพลังนี้นะหรืออันเนี้ยเพิ่มหน่อยนะเพราะมันอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คือต้องมาตั้ง house rule เองอีกทีซึ่งผมไม่ชอบเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของดีไซเนอร์ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่มันต้องมาตั้ง house rule คือเขาควรจะออกแบบอะไรให้มันรัดกุมแล้วก็ balance ให้แบบเขาเรียกนะให้ให้มันดีแต่แรกก่อนที่จะวางขายอยู่แล้ว เพราะในนี้ผมก็เลยหักคะแนนนี้ไปเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Warrior of Jogu ครับ Zemaki Gaming ให้เป็นเกมที่ดีครับ ใครที่ อ่าอยากลองไอเดียใหม่ๆ อยากชอบความบัฟและเป็นการ์ด battle ในตัวอะไรเงี้ยที่อันเนี้ยทำมาได้ดีทีเดียวแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดจอยสมัครเพื่อสนับสนุนผมโดยตรงได้ บ๊ายบายครับผม